สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งศัตรูตัวฉกาจของทุเรียนเลยค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ดิน อาหารของเฮานี่แหละ <laughs> พุ่นน่ะ แมงกินนูนพี่น้อง ข้อยก็ว่าอยู่ว่าทุเรียนข้อยเป็นหยังคือเหี่ยวลงเหี่ยวลง ขุดเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขวยอยู่ข้างๆ แล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดฮังอยู่ใต้ต้นบักทุเรียน ไปกัดฮากทุเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตายตาย ต้องเอาโฟลิดานมาโรยแล้วเด้นี่ เดี๋ยวสิลองแก้ปัญหาโดยการเอาโฟลิดานมาโรยเนาะค่ะพี่น้อง โรยรอบๆ ต้นแล้วก็โรยหม่องขุยมัน เพื่อมันป้องกันมด ป้องกันแมง เพื่อมันป้องกันแมงอีนูนได้พี่น้อง ช่วงนี้แมงอีนูนกำลังหลายๆ หาเบิ่งหลายๆ ต้นพี่น้อง
นั่นแหละ นั่นแหละ ข้างหน้าแหละ
ต้นอยู่ใกล้บ้านก็มีคือกัน ต้นอยู่ใกล้บ้านก็มีคือกัน ขวยแมงจีนูน ต้องมากลนออก กลนเอาโตมันออกพี่น้อง ซ้ำมันบ่ทันได้กัด คันเจอแมลงอย่างอื่นนี่บ่ตายปุ๊บปั๊บเด้อพี่น้อง ยังมีเวลาแก้ไข ยังมีเวลาให้เฮาฉีดยาพ่นยา เจอแมงอีนูนกัดฮากนี่ ตายเสร็จบักก้องดองอย่างเดียวเลย เฮาต้องขุดถิ่มเลยพี่น้อง โอ้ย
อย่าเด็ดใบมัน อย่าจับใบแรงนะ
เสียดายต้นทุเรียน ต้นนี้ก็กำลังงาม นี่คันเฮาบ่เห็นขวยมันอยู่ข้างๆ นี่ ก็สิแม่นได้ขุดถิ่มอีกต้นละพี่น้อง ต้นนี้อยู่หน้าบ้าน หลานสาวเพิ่นนั่นมายืนเบิ่งสูง สูงกว่าหลานสาวแล้ว ตอนปลูกเฮาก็ต้นน้อยๆ พี่น้อง ปลูกต้นเพียงแอวหลานนี่ล่ะ ปลูกก็ประมาณเลยเข่าเฮานี่ล่ะ ประมาณ 40 เซน บัดทีนี้เพิ่นสูง สูงขึ้นมาแล้วพี่น้อง อยู่บ้านมันมีต้นบักม่วง เพิ่นก็เลยมีขุยแมงอีนูน แต่ว่าต้นที่มันกัดนั่นคือต้นที่อยู่ในสวน เลาะหาเบิ่งเอาพี่น้อง ยามกลางคืนก็เลาะเบิ่งแมงจีนูนเผื่อมันมากัดใบกัดหยัง แต่ว่าตอนแรกเราก็บ่คิดว่าเป็นแมงอีนูนมากัดรากพี่น้อง เราก็ไปคิดว่ามันเป็นโรคเชื้อราเป็นโรคหยังพู้น บัดทีนี้มาขุดออกเบิ่งว่ารากมันเน่าบ่หรือว่าจั่งใด ขุดออกเบิ่งแล้วเห็นขวยแมงอีนูนมาเฮ็ดรังอยู่ข้างล่างมากัดรากบักทุเรียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องได้เที่ยวย่างเที่ยวจอบเบิ่งบัดทีนี้ เบิ่งเด้อผู้ใดเฮ็ดสวนทุเรียนนั่น โตร้ายที่สุดก็แม่นแมงอีนูนนี่ล่ะ บ่แม่นเชื้อหลอกเชื้อราอิหยังดอก เชื้อราแถวบ้านเรามันบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าสวนทุเรียนมันบ่ค่อยอยู่ชุกชุมกันปานใดเนาะ ทางมันทางจันทน์ทางใต้นั่นสิแม่นอยู่ว่าเป็นเชื้อรา เพราะว่าแถวพู้นมันชื้นตลอด บาดทีนี้สวนทุเรียนเขาหลายแม่นบ่ล่ะ จักโรคหยังต่อโรคหยัง แต่ว่าต่างจังหวัดอุบลบ้านเฮานี่ ถือว่าบ้านโคกใหญ่นี่ก็มีแค่บ่กี่สวนนะคะพี่น้อง บ้านโคกใหญ่ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ถือว่าบ่กี่สวนดอกค่ะพี่น้อง อยู่ไกลกันพร้อม เอาลงไว้เบิ่งพี่น้อง แมงจีนูนนี่ล่ะ ตายเลย